ไม่ได้งกนะ แต่บางทีก็เกินไป
เออ สวัสดีพี่น้อง
เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเหมือนเฉลยแบบว่านี่เป็นใครอะไรเงี้ย
เออ
สุดท้ายอาจจะไม่ใช่เบส และนี่คือ
ใครเอ่ย
2 ดีเจหน้าใหม่จากคลื่น 95.5 Virgin Hits
Virgin X
บ๊อบและเจส
เบสและจ็อบ
คนเดิมนี่แหละครับ
ฟ้าร้อง
โน้ตยังเหิน
ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉัน ฉันก็ทุเลศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปค้ำไป ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้น ฟ้าร้องครั้งนี้มันส่งเสียงไม่เจอหน้ากัน ว่าเธอคิดถึงใคร เฮ้เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจต้องลืมกัน
เอ้ยคอรัสถูกคีย์ว่าไหม
เลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวานต้องแววหรอก อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉั
อย่างที่ฉั
น มันคิดถึง
น มันคิดถึ
ขอให้เธอกลับมา
ง เดี๋ยวตีกลองเขาหน่อย
เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวัน แต่ตื่นนอน
ตื่นนอนแต่เช้าหันอุทนก็หันไปเจอรูปเรา
หันหัวก็หันไปเจอรูปเรา
บนหัวนอน
บนหัวควายหัวนอนหัวนอนหัวนอน
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้หัวอะไรนะ
หัวนอนหัวนอน
อ๋อ หัวนอน
ลั่นอีกแล้ว
<laughs> ลั่นสะดังเชียว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เป็นไงดีชาวนางูเห่าอะไร ชาวนางูเห่าได้ปะ แกมีไหม อ๋อพังพังพัง ถ้าเธอไม่เพี้ยน ถ้าเธอฮะ ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน จริงๆ ยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่
มันก็แค่เพียงให้
เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่า นิทานให้ฟัง ชาวนามา
มันถือดึง
อ๋อเอาเหรอ
ถือดึง
มันตื่นดึงไงวะ
จานมันมอง
ชีวิต
ลำพัง
ไปเจอ
งูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างและสุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กับ
กับต้องตาย โดยพิษง
โหแม่งตีไปร้องไปยากอ่ะ
ู ยาก สวัสดีครับ
I know it ถอดเถอะร้อน
สวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้ยเสื้อยับเลยวะ
วันนี้ใช้เดี๋ยวนะ วันนี้คุณน้องไทยพัฒน์นะคุณพิพัฒนาคุณวิภวีคุณมามิสยูคุณวริศลาคุณอายคุณวิภาดา โอ้พูดไม่หมดนะฮะเอาว่าสวัสดีทุกคนเห็นทุกคอมเมนต์ไหมครับผม เป็นไงดีครับผม I don't know อะไรเป็น
มีมูเตะ
มีมูเตะมีมูเตะ นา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 มีวันเตะ
ดีสเตย์
ร้องยังไงดีครับคุณเบนฮะ
เพลงอะไรก็ได้โตแล้ว
เอ้า จะทำยังไงวะ ร้องทันไหม
ไม่ได้
one two three
คิดว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน ไม่เคยหวังไม่เคยคิดจริงจังอะไร แค่แอบหลงรักเธอเล่น
เฮ้ย
ๆตามลำพังข้างเดียวในหัวใจ
คอร์ดมึงงง โอ้โหเนี่ยยากเลย
แต่เมื่อมารู้สึกนึกอีกที
ยากคอร์ดยากเปลี่ยนได้ไหม
เมื่อรู้ตัวอีกทีฉันก็รัก จนลึก ข้างใน ฉันจะมองหน้าเธอยังไงให้ใจข้างในเปิดไว้ไม่ต้องเปิดเผยอะไรอะไรจะมีให้เธอ ฉันจะพูดคุยยังไง
ที่เธอไม่ใช่ไม่ใจเหมือนฉันมันคงฉันมันแค่กังปู
รักอยู่ กลัวจะทำให้เธอลำบากถ้าหากว่าเธอได้รู้ และฉันนั้นควรทำยังไง ใจของฉันมันหยุดไม่อยู่
โอ้โห
อยากจะขอบอกอยากที่จะร้องบอกอยากจะเปิดเผยอยากจะเฉลยอยากจะเปิดใจเลยตรงๆไม่ต้องหลอกว่าฉันนั้นเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องพูดและต้องฝืนและก็แกล้งทำตรงกับหัวใจ
ต้องบอก ยากละเปลี่ยนเลย
เมื่อกี้เพลงอะไร
เมื่อกี้เพลงจะทำยังไงฮะจากพี่ต่อภพทู
What will I do Will I do
Will I do Will I do เพลงภาษายังเท่ๆเลย
Will I do เที่ยงคืน15 นาทีภาษาเท
ได้
เธอจะสบาย เฮ้ยขอเล่นเลยเล่นท่อน
ได้
intro เป็น ลืมละ ลืมแล้วอ่ะเล่น
นี่แหละ
มันต้องเล่นเป็น
เที่ยงคืน15 นาที กับวันที่ฉันนั่งเหม่อ ที่เดิมเธอชอบนั่งตรงนี้ยิ่งมองยิ่งเหมือนมีเธอ โอ้ตอนนี้ มีคนคิดถึงอยู่โอ้ ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม แล้วเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดเอาไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน
มาฟังละเอียดเลย
เอ้า จะเข้าแล้วฮะ
ทำไมแสงไม่ค่อย มีคนปรับแสงปะเมื่อวานกับวันนี้แม่งไม่เหมือนกัน
ใช่ใส่ของนี้ดีกว่าเพราะว่า
ไม่รู้ มีความไพเราะเพราะเรื่อง
เพลงนี้เหมาะกับจ๊อบร้องเพลงเลยโอ้ขอมครับรักคนใส่เสื้อยีนคุณเจ ขอบคุณครับ จะเข้าไลฟ์1 นาที เล่นเลขท่อน บีบเข้าไป เบื่อเหรอ
มาลองได้
แป๊บหนึ่ง เฮ้ย คางไปแล้วอะ ท่อเลือดอะ ไม่มี
ให้บีบีบีเข้าไป
Cause I'm happy clap along if you feel
บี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 
เข้าเลยปะล่ะ
เข้าเลย
มา อุ้ย
ฟิวเจอร์ท้ายชั่วโมงนี้นะครับในงานนี้จากฟิล์มบงกฎนะครับตัวปัญหานั่นเอง
ใช่แล้วครับช่วงของเรานะครับ Please Wake Up ใครหลับเราปลุกสนุกกันทุกเช้ากับจ็อบเบสนะฮะต้องขอขอบคุณ Mazda 3 ข้อเสนอที่ดีที่สุดดอกเบี้ย 0% ที่โชว์รูม Mazda ครับ
เดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะครับเรามีหนึ่งกิจกรรมแล้วครับซึ่งได้ผู้โชคดีเข้ามาแล้วด้วยนะฮะ
จะรับสายท้ายชั่วโมงนี้นะครับที่ 95.5
Virgin Hits
ลากซะยาว ไม่ทันเนี่ย
ทัน
เราต้องพูดแล้วรับสาย
ทันดิแป๊บเดียว
ไม่เห็นเบสไลฟ์เลยโอ้ย ช่วงนี้ เมื่อคืนก็ถ่ายงานถึงตี 2
น่างงเลยฮะ มาละ ชื่อคุณ First
First
Super First
First จริงๆนะครับ
ผมว่าอันนี้มันตัด หลายๆอันทิ้งไม่ได้
ได้
ตัดอันเนี้ย กิจกรรม hashtag แก๊ง
จริงๆแล้วควรจะรับสายก่อนแล้วค่อยพูดป่ะ
ใช่รับสายก่อน
ดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว นี้ผมย่อความเอง
งั้นรับสายก่อนเลยนะได้
ใจส่งถึงใจเธอ
มือจับกันไว้
ฉันเพิ่งเข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไรฉันเพิ่งเข้าใจความหมายที่มี เพราะฉันได้ลองเรียนรู้ว่ามันมีแต่ความจริงใจให้แก่กันพึ่งพากันในความอุ่นใจ คอยดูแลและห่วงใยให้แรงใจ ยามทุกข์มาเยือน
บทเพลงรัก
ฉันไม่รัก
ขับขา
ฉันจนใส
สังกังกุย
น้ำแข็งใส
กินมักคา
กินเผือกแล้วฝันติดมัน และมันก็เป็นนิยาย ที่อยู่ในคำว่ารั
แล้วเปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ
ฮู้ฮู้ฮู้
อ้า
ฮู้
วแล้วตอนนี้นะฮะเราจะมารับสายผู้โชคดีนะครับกับกิจกรรม Hits Hashtag Gang นะครับผม
มาเลยมาเลยสวัสดีครับคุณเฟิร์ส
เฮ้ย
สวัสดีเห็นไหมคุณเฟิร์สผมเห็นคุณลงรูปเนี่ยเป็นแก้ไขแคปชั่นใช่ไหมแต่เป็นรูปของปีที่แล้ว ใช่ไหมอุ้ยสุดยอดมากเลยฮะมีไอเดียไงทำไมถึงใช้รูปของปีที่แล้วฮะ
เออ อ๋อคุมโทนอยู่เอ้ยแต่ผมเห็นนะเขาจะแบบเป็นสไตล์แบบฮิปสเตอร์นิดๆอะไรอย่างงี้เออ
ฮิปสเตอร์เล็กๆเล็กๆนะฮะก็เพื่อน4คนคุณเฟิร์สคือคนไหนเดี๋ยวนะอยู่ในรูปคนซ้ายสุดละ
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะพา เพื่อนคนขวามาด้วยนะฮะน่ารักเหลือเกิน
<laughs> เอากิฟกิฟกิฟ
แซวเล่นแซวเล่นเดี๋ยวนั่นแฟน
อ๋อ
นะฮะคุณเฟิร์ส ก็ได้ไปกินข้าวกับเราใช่ไหม
ใช่
นะฮะ
เออ
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในวันที่7ตุลาคมเนาะ
ครับผม
ได้ครับ ดีใจไหมฮะที่มากินข้าวเราไม่ได้บังคับใช่ไหมครับ
<laughs>
โอเคคุณเฟิร์สรอหลังไมค์เลยแล้วกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันสำหรับวันที่7ตุลานะจ๊ะ
โอเค ครับผมสวัสดีครับก็ใครอยากเป็นผู้โชคดีนะฮะได้มาทานอาหารร่วมกับ
สวัสดีครับ นะฮะ
DJ Job และ DJ Base นะฮะ7ตุลาคมนี้ที่ร้าน S&P Headquarter at อีตันไทยนะฮะ
ครับ ครับ
ร้านอาหาร look modern เอาใจคนรักอาหารและขนมต้องร่วมสนุกไงบ้างครับอาจารย์เบสครับ
ร่วมส่งง่ายๆครับเพียงแค่คุณถ่ายรูปคุณกับเพื่อนนะครับ4คนใน1แก๊งโพสต์ลง Instagram นะครับแล้วใส่แฮชแท็กว่า #แก๊งนะครับ HITZHASHTAGGANG นะครับแล้วเปิด Public เอาไว้แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็น1ใน5แล้วนะครับ
ครับ ใช่แล้วยิ่งโพสต์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง30กันยายนนี้นะครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันศุกร์ทาง virginhits.com แล้วก็มีหน้าไมค์ด้วยนะครับ
ครับร่วม Hashtag แก๊งโดย S&P Headquarter ครับผม
เจอกันชั่วโมงหน้าครับที่ 95.5
กับพี่บูมนั่นเองนะจ๊ะ Virgin Hits ครับ
yeah ว้าล่ะล่า เจ้าหัวเราะมันมากโน้หัวมัน อ่ะลองอ้าวก่อนไปกันไหม
ได้
ใบข้าวเปียก
โอ้เนียนกริบว่ะ โอ้ไล่เว้ย <coughs> เดี๋ยวเราไปแล้วฮะ
ลากันด้วยเพลงนี้วันนี้อาจจะไลฟ์ได้น้อยนิดนึงนะเพราะมันมีรับสายนิดหน่อยนะไม่ว่ากันไม่โกรธกันนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับแต่เกลียดไปเลย
อ้าว
One two three
อ่ะ
บีบเข้าไป บีบน้ำตาและบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอที่น่าสู้เราเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ และถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาแล้วเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์ไปด้วยดูนะ ยังจำได้ไหมที่รัก เอ้อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอนั้นเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยมีน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
แบบนี้นี่มันเป็นไง
ไอ้ปลื้มน้องปลื้มน้องปลื้มน้องปลื้มเกมฟิกชั่นมาดูด้วย
ไหนปื้มไหน อ๋อ
สวัสดีปลื้ม สวัสดีคุณนันทการแต่ว่าเราจะไปกันแล้วนะครับ
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ
เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นฉันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่ม
นี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่ม
เธอถึงมาคอยฉัน
มาขอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่อ่ะ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอนั้นเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน อะไรแพทจะบล็อกเบส
เพชรจะบล็อกแบท
บันเทิงบูมมาหรือยังเดี๋ยวพี่บูมมาฮะน่าจะมาใช้หนึ่งอ้าวสวัสดีครับแต่ว่า
เอ้ยฮาว
เราต้องไปกันก่อนแล้วนะครับผม
ใช่ฮะเดี๋ยวมีตัดเสียงกันต่อแล้วเบสเดี๋ยวมีงานต่อนะช่วงนี้ งานเยอะงานเยอะติดตามได้อยากรู้ว่ามีงานอะไรบ้างนะ
วันนี้ได้ไปสัมภาษณ์ V Violet Voltier ด้วย
คุณนะโอ้โห
ใช่
สัมภาษณ์เสร็จอย่าเพิ่งล้างหน้าจนถึงวันอังคารเดี๋ยวจะขอ
ไม่ผมไม่ได้เอาหน้าไปชนเขา
<laughs> อ๋อโทษ
นะฮะทำหน้าเหมือนใน MV ตอนจบที่เดิม เงี้ยหรอใช่ปะ
คนอะไรใน MV คุณรู้ไหมว่าโลกจริงเนี่ยมีผู้หญิงมาแบบอ่อยคุณบนเตียงอย่างแบบนี้เนี่ยคุณจะไล่เขาไปข้างนอกเหรอ
ไล่ฮะ
ไล่ไปข้างนอก
ไล่ไม่ลงจากเตียงเลย
<laughs>
ไปกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้
bye bye
ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อยากเจอเบสคืนนี้มีไลฟ์ไหมฮะ
มีฮะแต่ว่าผมไปไลฟ์ของที่อื่น
โอเค
ใช่เดี๋ยวลง IG เราติดตาม นะครับ และเจอกันครับ บาย